สวัสดีครับจากร้าน Make Race Shop ครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม ชุด keyless ปุ่มสตาร์ทนะครับผมติดตั้งใน Chevrolet Cruze คันนี้นะครับอันนี้คือหน้าตาของรีโมทนะครับผมมีล็อกคลายล็อกนะครับผมแล้วก็เรียกรถนะครับอ่าฟังก์ชันหลักก็เป็นล็อกครับผมเห็นไหมครับไฟกระพริบนะครับคลายล็อกกระพริบสองทีครับผม อ่านะครับต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันปุ่มสตาร์ทครับ กดครั้งแรกเป็น เอ ซี ซี ครับ กดครั้งที่สองเป็นไฟ on นะครับถ้าจะสตาร์ทคือเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับผมอ่าในขณะที่รถสตาร์ทเราก็สามารถใช้รีโมทกดล็อกคลายล็อกได้นะครับ เรามาดูฟังก์ชันกันครับผม อันนี้คือปิดประตูนะครับผมเราสามารถกดล็อกคลายล็อกที่รีโมทได้ครับกดล็อกครับ ล็อก คลายล็อก ล็อกคลายล็อกนะครับผมสะดวกสบายมากๆครับผมสามารถสตาร์ทได้นะครับเปิดแอร์เย็นฉ่ำๆไว้เลยนะครับผมถ้าต้องการจะดับรถนะครับผม กดที่ปุ่มสตาร์ทเหยียบเบรกนะครับเรามาดูระบบ safety กันบ้างครับ อันนี้รถล็อกนะครับผมเกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะโดยไม่ถูกวิธีนะครับผมไม่ผ่านรีโมทนะครับ อ่ารถจะเปิดประตูได้นะครับเรามาดูปุ่มสตาร์ทครับกดครั้งแรกครั้งที่สองไฟก็ไม่จ่ายนะครับผมนะถ้าเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเห็นไหมครับรถจะร้องทันทีไซเรนจะทำงานนะครับผมไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับถ้าจะให้สตาร์ทรถได้กดคลายล็อกที่ถูกต้องครับ กดคลายล็อกนะครับผมแล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเห็นไหมครับไฟจ่ายแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ครับขอบคุณครับ